สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่ช่องของอู่หรรษาค่ะ สวัสดีไปยังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกค้า เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยก็แล้วกันนะคะ วันนี้ค่ะฤกษ์ดีของลูกค้าอีกวันหนึ่งนะคะกำลังเดินทางมารับรถคันนี้ จากทางอู่ของเราไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแลกันต่อนะคะ ก็เป็นรุ่น Hino Mega หัวแคปค่ะ เครื่องติดรถคู่ตัวของคันนี้เป็นเครื่อง เจ โอ แปด ซี ค่ะ รถคันนี้เป็นคัสซีไทยนะคะ พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วค่ะ เล่มทะเบียนก็ออกเรียบร้อยตามภาพที่เห็นนะคะ ลูกค้า สวยงามเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า สีของตัวรถค่ะ ทางอู่ทำขึ้นมาเป็นเขียวมะนาวโทนเข้มนะคะ ตัวนี้ติดเป็นฟิล์มดำค่ะ อะไหล่ชุดแต่งนะคะ ที่จัดให้ก็สวยงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราวไฟสองชั้นค่ะ ขากระจกแต่งจอจานนะคะ อ่ากระจกเล็กๆนะคะ เต็มราวเลยนะคะ บังฝุ่นหน้าค่ะ ส่วนพวกแก้มซี่กระจังกันชนปังตอมือเปิดนะคะ บันไดหัวเก๋งค่ะ กันศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะ คือเราจัดให้ลูกค้าทุกๆคันเนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆคันค่ะ ถ้าท่านไหนได้ชมคลิปนี้แล้วนะคะ ญาติพี่น้องอยากรับเหมือนคันนี้บ้างไปไว้ใช้งานนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาดูรถตัวจริงกันได้นะคะ ที่อู่หรรษาของเราค่ะ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายราคา ไม่ว่าจะเป็นคัสซีนอกคัสซีไทยนะคะ เชิญแวะเยี่ยมชมได้ค่ะ ถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมจับจอง รอรับผลงานของอู่หรรษาไปไว้ใช้งานกันนะคะ ไปค่ะสำหรับวันนี้เราจะพาเดินชมรอบๆคันนะคะ หัวเครื่องแล้วก็ภายในรอบๆคันของคันนี้กันค่ะ อ่า เดี๋ยวดูสเปคกระบะกันก่อนนะคะ กระบะคันนี้นะคะ ความกว้างอยู่ที่สองเมตรสิบสี่ค่ะ ความยาวสามเมตรหกสิบเซนค่ะ เสาแปดสิบระแนงสองตัวค่ะ ฝาข้างความสูงอยู่ที่ห้าสิบเซนค่ะ ลูกค้า อ่า จัดให้ชุดแต่งนะคะ เงาเงาวิ่งวับแบบนี้เลยนะคะ ก่อนส่งมอบให้ลูกค้าค่ะ อ่า เดี๋ยวพาไปดูภายในหัวเก๋งของคันนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้เนาะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้นะคะก็เป็นเบาะแดงกลางขอบดำตะเข็บเหลืองค่ะ เบาะแคปก็หุ้มเป็นสีเดียวกันนะคะ ลูกค้ายาวเลยเนาะ วี ไอ พี รองเท้านะคะ ใส่ให้ยาวไปอีกฝั่งโน้นเลยเนาะ ตามนี้เลย นวมพวงมาลัยก็เป็นน้ำเงินหนังแก้วนะคะ ตะเข็บแดงค่ะ ล้างทำความสะอาดลงแว็กเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะคะ สวยๆเลย เดี๋ยวมาดูช่วงล่างของคันนี้กันบ้าง คันนี้เป็นยางแปดสองห้าขอบสิบหกกระทะมีคิ้วค่ะ เราเปลี่ยนยางให้ลูกค้าใหม่เรียบร้อยแล้วทั้งหกเส้น อ่า คอดนอบล้อนะคะ เป็นหกน็อตค่ะ เดี๋ยวพาดูข้างๆเต็มคันกันนะคะ ลายสีของทางอู่จะเน้นเป็นลายนี้นะคะ เป็นลายเพชรแล้วก็แถบกลางฝาข้างก็เป็นลายนี้ค่ะ อ่า สีตัวนี้ลายนี้นะคะ ใส่กับสีตัวไหนนะคะ สีรถจะดูเด่นทุกคันเลยค่ะ ก็ยาวสามเมตรหกสิบเซนนะคะ ไปดูช่วงล่างกันบ้างนะคะ รถคันนี้เป็นคัสซีไทยค่ะ ลูกค้า ระบบเบรกทิฟฟี่นะคะ ติดตั้งมาเพิ่มเติมเป็นแต่ด่วนนะคะ ที่ลูกค้าสั่งมาใส่ท่อใส่เป็นท่อพักฮะให้นะคะ แล้วก็เดินเป็นเอสเลทสี่นิ้วค่ะ ออกมาตรงกลางระหว่างคัสซีค่ะ เอส ปลายไทเทค่ะ รถคันนี้เป็นคัสซีไทยค่ะ หน้าใหญ่ประมาณเก้านิ้วค่ะ เหล็กตัวรองคัสซีนะคะ ก็จะใส่เป็นเหล็กแบนตัดความหนาอยู่ที่สิบห้ามิลตัวหนาๆให้เลยนะคะ แหนบหลังเสริมเพิ่มเติมของคันนี้พร้อมใช้งานนะคะ อยู่ที่ข้างละแปดตัวค่ะลูกค้า คัสซีสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวดูรอบๆคันกันค่ะ ทรงฝาท้ายก็เป็นทรงของทางอู่นะคะ ปากนกแก้วจะอยู่ตรงข้างนะคะ หูช้างคู่ค่ะ ดันท้ายนะคะ บังฝุ่นหลังมาเต็มๆแบบนี้เลย อีกข้างหนึ่งค่ะ ตัวกันราวถังน้ำมันก็จะใส่เป็นตัว ยู นะคะ เลทให้ลูกค้าค่ะ แบบใหม่ทั้งสองลูกนะคะ ทำที่ล็อกให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเดินทางไปอยู่ที่ อำเภอยางตลาดนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ชอบในผลงานของอู่หรรษานะคะ มาดูรถนะคะ คันนี้ก็เพิ่งทำสีเสร็จมา พี่ๆชอบถูกใจก็จับจองนะคะ วันนี้จะได้ฤกษ์ดีมารับกลับไปไว้ใช้งาน ไปไว้ดูแลนะคะ ขอให้ ลูกค้าของอู่หรรษานะคะ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานค่ะ ทำกิจการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ฝากถึงลูกค้า เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ที่สนใจรถดัมไปไว้ใช้งานนะคะ ก็สามารถเชิญแวะเยี่ยมชมได้ค่ะ ที่อู่หรรษานะคะ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็นคัสซีนอกคัสซีไทยนะคะ ชอบแบบไหนก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ สามหกหนึ่ง เก้าสองสามเก้า นะคะ อีกเบอร์ ศูนย์แปดเก้า สองเจ็ดเจ็ด แปดห้าสี่เก้า ค่ะ ยินดีต้อนรับบริการลูกค้าทุกๆท่านนะคะ แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมรถผลงานของอู่หรรษาได้นะคะ เปิดทุกวันค่ะลูกค้า ชอบแบบไหนก็อย่าลืมจับจองรอรับไปไว้ใช้งานกันได้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เราไว้เจอกันใหม่นะคะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ